หมอปลา
เอาขยับไปอีกแน่จะให้เข้ากล้อง
โอ้เหนื่อยไหมนิ่ม
เออขยับไปอีกเออเออเออ
อุ้ยสวยว่ะสวยแบบ
เรียกเรตติ้งเด้อ
อุ้ยสวยไหมสวยสวยสวย
เบิ่งดูฉากหลังเพิ่นน่ะ
อ๋อปิดนะคะปิด
เออสวยสวยสวยนี่นี่มุมนี้นี่มุมนี้นี่สวยมากเลย
เออเออเออ
นี่ตรงนี้นี่
นั่นแหละโอเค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 มุม
เออ
โอ้ยมันจะเพิ่มยอดคนนะสิ
นั้นแหละพอดี แมนอยู่แมนอยู่อายจะเพิ่มยอดไหม
เออ
น่าน่าน่า
อ่า
เฮ้ยสวยสวยสวยแบบหลอนๆ
สวยครับ
ไม่ช่างนกยูงนะ
อ่ะ
สวยแบบหลอนๆ
ใช่แบบรุ่นร้อนเพราะว่าฉากหลังเป็น
เออคืออยู่ได้ล่ะ
คืออยู่คืออยู่ผู้ดัดข้างหลังก็มีหมอก
คล้ายๆอันนี้ไหมอันเคยเบิ่งหนังเรื่องจำอันนางลันทมบ่พี่น้อง
นั่งรถทัวร์
อีเลีย
ว่าดีที่คุณ
เอาอย่ามาใส่ด้วยอย่ามาใส่อีกลันทมลันทมเออ
เอายังมา
เออโอ้หลั่นท่อมเด้
เออเออคืออยู่นางลันทมไหม
โอ้ถ้ามีเศร้าจักหน่อยนี่เนาะ
ข้าวอย่างเพิ่งทานมาตอนก่อนมานี่นะคะ
คือเลยป่ะ
เอายืนอยู่หั่นล่ะยืนอยู่หั่นล่ะ
โอ้
เพิ่มยอดได้เร็ว3,000กว่าคน
พี่น้องเอ้ยเอ้ย
พาไปเที่ยวทะเลว่าซ่านนะทนาย
คือพอจะดอก
งามแต่ว่าป๊าดถั่ว
สุดยอดดีๆมา
อีหยังคือมันตบมางามคักแท
เอาแมนแล้วอันนี้หันแกงแล้วนี่
้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ยอดอันชัดอันเมี่ยนนะครับงามงาม
พวกงาม แม่น <laughs>
งามคักเนาะพุ่นน่ะเหลืองอารามงามสง่าพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะควันตุยตุยเอาไปใส่แล้วล่ะ
เอออยู่หน้ากล้องสามกล้องนี่นะ
ไม่ใช่ค่ะว่าไม่ใช่
อ่ะลองเดินดูซิลองเดินดูซิเอาไม่ชอบก็ลองเดินดูซิ
เอาเดินเดิน เอาเดินเดินเดิน
สมมติว่านี่เป็นแคสวอล์กนะจ๊ะ
เหนื่อยอ่ะ
เดินเร็ว
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมถ้าเหนื่อยก็นั่งนั่งตรงนั้นไม่ได้ก็มานั่งตรงนี้นะ
บุย
ไม่ไม่ไม่อย่ามานั่งในใจเลย
อะไรถ้าอยู่กับลุงกับป้า
เธออย่ามาเบียดกับคนอื่นเลย
เออเยอะแล้ว
คนในใจเราเยอะแล้ว ในใจเราไม่มีที่ว่างสำหรับเธอหรอกแต่ถ้าเกิดเธอต้องการเราจะลบทุกคนที่อยู่ในใจของเรา
เออ เอ้
ดันดันให้หน่อยนะกลับไปเดี๋ยว
ย
โอ้ย
ไปลำให้ดูนะคะ
โบ
น่ะเห็นว่าสุดท้ายเขาจะออกมาหาเขาเห็นว่า
ไหนของพี่นิ่มอะไร อุ้ยพี่นิ่มน่าจะมาเยอะ
วน
โอ้ยคนนี้เยอะสุด
พี่น้องเอ้ย
ลงแล้วของพี่นิ่ม
โอ้กล้อง
ลงให้หยัง
พี่ชิดเอาไปหมดแล้ว
อันนี้จับมาจากกล้องไหนพี่
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
หนีกล้องเนาะนกยุงว่าซั่นวะ
เอาไปลงวะ